นี่ก็คือเคล็ดลับทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณอยู่ในตำแหน่งคนคุมเกมในความสัมพันธ์ ข้อที่ หนึ่ง เริ่มจากการมีคุณค่าในตัวเอง ก่อนไม่ใช่รอให้ใครมาเลือก จากงานวิจัยหลายชิ้นย้ำเหมือนกันว่าคนที่รู้คุณค่าตัวเองและมีชีวิตที่ตัวเองภูมิใจ จะดึงดูดคู่ชีวิตที่มีคุณภาพกว่า การรอคอยใครสักคนมาเลือกเรา ยกตัวอย่าง แทนที่จะพุ่งทุกอย่างไปหาเขา ลองตั้งเป้าว่า ฉันจะเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขด้วยตัวเอง แล้วผู้ชายจะเห็นว่าคุณมีชีวิตที่อิ่ม ไม่กระเสือกกระสนอยากได้เขาแล้วเขาจะอยากเป็นส่วนหนึ่งของคุณเอง และเมื่อคุณไม่ยืนรอให้ชีวิตมันดีขึ้น ไม่ได้รอโชคลาภวาสนาแต่เดินไปใช้ชีวิตสร้างชีวิต คุณจะอยู่ในตำแหน่งที่เขาเลือกคุณไม่ใช่คุณตามเขา นี่คือการวิเคราะห์แบบเห็นภาพเข้าใจง่ายและลึกแบบจิตวิทยาที่ตอบคำถามว่าทำไมผู้ชายถึงชอบผู้หญิงที่มีชีวิตเต็ม มีคุณค่าในตัวเองและไม่ได้ไล่ตามเขา แบบนี้ให้ความรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ ผู้หญิงที่รักตัวเองมีชีวิตเป็นของตัวเองจะไม่หว่านความคาดหวังใส่เขา ผู้ชายจึงไม่รู้สึกกดดันไม่รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบอารมณ์ของเธอ ในจิตวิทยาเรียกว่า emotional stability ยิ่งคนมีเสถียรภาพทางใจยิ่งดึงดูดเขาเข้ามา หนึ่งจุดสอง เธอไม่ทำตัว ขาด เขาไม่ได้และนี่คือเสน่ห์ที่พุ่งแรงมาก ผู้หญิงที่มีชีวิตดีอยู่แล้วไม่ได้ต้องการผู้ชายเพื่อมาเติมเต็มใจที่ว่างเปล่า เพราะเธอไม่เคยรู้สึกว่างเปล่าหรือไร้ค่า นั่นจึงทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเธอเลือกอยู่กับผมแปลว่าผมมีค่าไม่ใช่ว่าเธอเหงาเลยต้องเอาใครก็ได้ ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความ อิ่ม จะดึงดูดมากกว่าความ หิวในรัก หนึ่งจุดสาม ผู้ชายรู้สึกว่าผู้หญิงแบบนี้ คัดเลือกเขา ไม่ใช่ ร้องขอเขาหรืออ้อนวอนให้เขามามอบรัก ให้เธอแต่เขาเต็มใจ นี่คือจุดที่ผู้ชายเทใจให้เลย เพราะตอนเขารู้ว่า คุณก็เลือกเช่นกันไม่ใช่แค่เขาเลือก เขาจะรู้สึกอยากพิสูจน์ตัวเองให้คู่ควร ระบบสมองของผู้ชายจะทำงานแบบ Hunter Mode ทันที Hunter Mode คือสภาวะที่ผู้ชายรู้สึก อยากได้อยากพิชิตอยากเข้าหา เพราะผู้หญิงดูมีค่าไม่ได้ง่าย และไม่ไล่ตามเขาทำให้เขาอยากขยับเข้ามาเอง เพราะเขารู้ว่า เธอไม่ใช่ของง่ายๆ